สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูที่ดินสวยๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนหลักเพียง 3.8 กิโลครับ ห่างจากชุมชนหมู่บ้านเพียง 500 เมตร ใกล้จะถึงแล้วครับวิวสวยมากเลยบึ้นบึ้นบึ้น วิวต้นข้าวสีเหลืองทองอร่ามเลยครับ วิวสวยๆแบบนี้หายากมากเลยครับ บ้านเพื่อนบ้านก็น่ารักมากเลยครับ ดูสิมีหลายสีด้วย ที่ดินติดกับบ้านหลายสีด้วย ถึงแล้วครับ เดี๋ยวนับตังจะพาไปชมนะครับ ไปกันเลย สวัสดีครับผมชื่อนับตังครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ดินของแม่ผมนะครับ ตามมาครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยเนื้อที่ทั้งหมดมี5 ไร่ 1 งานนะครับขายอยู่ที่2.4 ล้าน ตกไร่ละ 480,000 เองครับที่ดินหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตครับพาไปดูข้างในนะครับ ที่ดินแปลงนี้เดิมเคยปลูกข้าวอยู่ครับแปลงนี้ผมบอกเลยเหมาะสำหรับการทำบ้านสวนร้านกาแฟ หรือจะมาเป็นแก๊งกางเต็นท์ มารับอากาศเย็นๆหนาวๆกันครับ เนื้อที่ทั้งหมดกว้างมากจริงๆเลยเนื้อที่ทั้งหมดมี5 ไร่ 1 งานนะครับแถมได้ที่งอกมาอีกเกือบ 1 ไร่เลย นี่คือลำเหมืองข้างๆที่นะครับ ลำเหมืองล้อมรอบที่ดินเลยครับ วิวข้างหลังเป็นดอยสวยมากเลยครับ แปลงนี้ห่างจากโรงพยาบาลเพียง 5 กิโลครับ ห่างจากร้านค้าชุมชน 1 นาทีครับ ถ้าจะไปโลตัสก็ง่ายๆ 10 นาทีครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ ถ้าสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 090-8979426 ครับ โทรหาแม่ผมได้เลยครับ บ๊ายบายครับ